สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมแบงค์ครับ เผื่อมีเอฟเฟกต์ปั๊ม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 ขึ้นมาแล้ววันนี้ครับน้ำพริกตรารุ่งเจริญครับมี2รสชาติใหม่มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนั่นก็คือน้ำพริกนรกสมุนไพรและน้ำพริกนรกปลาร้าเห็นไหม product เขาใหม่เลยเห็นไหมแพ็กเกจเขาใหม่สวยงามเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวถึงรสชาติและกลิ่นหอมๆของน้ำพริกตรารุ่งเจริญให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับก่อนที่จะมาเริ่มของใหม่ครับเรามารีวิวของดั้งเดิมก่อนแล้วกันนี่มาเริ่มน้ำพริกตัวดั้งเดิมเลยนะครับนี่ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอเฮ้ยไม่ใช่นั่นมันกุ้งสุธิราชนี่น้ำพริกกุ้งสวรรค์หรือว่าเชคป้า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 บ้าเอ้ยชิมสักทีเหอะตัวดั้งเดิมเลยนะหลายคนเคยลองซื้อไปชิมแล้วคอมเมนต์กลับมาเยอะมากว่าอร่อยและก็ขายดีด้วยตัวนี้ยังเหมือนเดิมโบโบแน่นโบโบแน่นโบโบโบบาโบบา ตัวนี้เด็กทานได้เด็กเล็กทานได้อร่อยไม่เผ็ดมากหอมมีกลิ่นกุ้งขึ้นมาเลยหอมมากมันเป็นกุ้งสวรรค์รสชาติดีมากรสชาติหวานๆตัวนี้การันตีเลยน้องๆหนูๆที่เห็นคุณแม่ทานน้ำพริกหารสชาตินี้ได้น้ำพริกกุ้งสวรรค์หาซื้อได้เลยนะอร่อยโอเคตัวที่สอง เมื่อกี้เราขึ้นสวรรค์กันแล้วรอบนี้เรามาที่น้ำพริกนรกกุ้ง บอกแล้วว่าแน่นอันนี้น้ำพริกนรกกุ้งนะครับ มาลองดู รสชาติน่าจะเผ็ดใช้ได้นะรอบนี้แบบแห้งนะคุณผู้ชมอร่อยด้วยแบบแห้งนี่ของเขานี่ดีมากแห้งจริงๆและแห้งดีตลอดเลยอ่ะลองดู รสชาตินี้ดีนรกกุ้งนรกกุ้งนรกกุ้งเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเอาสวรรค์กับนรกมารวมกันอยู่เกิดเป็นในโลกมนุษย์มนุษย์อย่างผมจะลองชิมดู โปรยไปนิดนึงแล้วก็เอาน้ำพริกนรกนรกกุ้งมาผสมกับน้ำพริกกุ้งสวรรค์ เอามามิกให้เข้ากันเห็นไหม สีมันต่างกันนะแต่ความลงตัวของเขานี่ product ของเขาเนี่ยผมจะบอกเลยว่ารสชาติแต่ละรสชาติของรุ่งเจริญเขาแยกออกมาได้ชัดเจนมากต่อให้เราเอามาผสมกันแล้วหรือว่าไงกลิ่นของกุ้งสวรรค์แล้วก็นรกกุ้งมันก็ยังแยกอยู่ออกจากกันนะแต่ความลงตัวกลมกล่อมดีอันนี้ถือว่าได้ต่อไปครับน้ำพริกนรกแมงดานี่ ฮันแน่ นรกอีกแล้วรอบนี้นี่ ไง บอกแล้วว่าเขาบรรจุแน่นทุกถ้วยเลยครับของน้ำพริกรุ่งเจริญ ออกรสชาติแบบกลิ่นแมงดาดำแหละ อร่อยหอม สามรสชาตินี่คือเอกลักษณ์มันต่างกันหมดเลยนะทั้งกลิ่นทั้งรสชาติแต่ความที่เหมือนกันคือความแน่นของน้ำพริกทุกถ้วยแน่นแน่นแน่นพกพาสะดวกต่อไปครับมาอีกหนึ่งตัวครับนี่คือน้ำพริกปลาดุกฟูน้ำพริกปลาดุกฟูเอ้ยมันจะเหมือนคล้ายๆนี้ไหมวะ ยำปลาดุกฟู คนที่ชอบกินปลาดุกลองดูตัวนี้มา เฮ้ยนี่มันเป็นเนื้อปลาดุกเลย อันนี้คือเนื้อปลาดุกเลยใช่ใช่เพราะผมเป็นคนชอบกินปลาดุกมากเขาโรยแน่นทุกกล่องจริงๆเลยนะเขาขายไม่กลัวขาดทุนเลยเนาะเขาให้แบบผู้บริโภคได้เต็มที่มากเลยนี่ครับ บอกแล้วว่ามีปลาดุกนำ รสชาติปลาดุกเลยปลาดุกฟูกลิ่นน้ำพริกสุดยอดอยู่ นะฮะถ้าฟังเสียงผมเนี่ยกรุบกรับกรุบกรับเนี่ยคืออร่อยมากอร่อยทุกตัวรสชาติของเขาน้ำพริกแต่รสชาตินี้ของน้ำพริกปลาดุกฟูนี่กินแล้วไม่อู้ฟู่นะบอกก่อนเธอไม่อู้ฟู่จริงๆแต่อร่อยอร่อยมากกัดคำแรกรสชาติปลาดุกนำเลยและก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับนั่นก็คือน้ำพริกรสชาติใหม่ของรุ่งเจริญแทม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 น้ำพริกนรกปลาร้าครับกินแล้วไม่ล้านะครับเพราะว่าอะไรแข็งแรงไม่ล้า คุณดูดิเห็นไหมปลานอนพร้อมเลยกับเครื่องแกงของเขาอันทรงเครื่องพร้อมโอ้โห กลิ่นปลาร้านำอ่ะลองดู ไม่กล้าใส่เยอะเลยอะรอบนี้ เมื่อกี้กับคำแรกเลยนะเขาไม่งกเรื่องวัตถุดิบเขาไม่งกเรื่องแบบกลิ่นเขาไม่เคยลืมพวกแบบการโขกของน้ำพริกอะรุ่นเก่าเมื่อก่อนยุคแม่เรามันต้องโขกน้ำพริกอะไม่งกใดๆทั้งสิ้นแต่เขาจัดเต็มอร่อย I love มาก love จริงๆ love จริงๆที่สำคัญต้องรีบบอกเลยว่าใครนะพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือชาวไทยทุกคน ใครที่ชอบปลาร้านี่น้ำพริกนรกปลาร้าตัวนี้ตอบโจทย์มากแบบแห้งทานได้ทั้งครอบครัวอร่อยรีบหาซื้อนะ product ใหม่ของเขา อร่อยจริงๆตัวสุดท้ายครับ ชิ้นใหม่โบแดงของเขาน้ำพริกนรกสมุนไพรเดี๋ยวมาดูกัน กินตะไคร้กินมะกรูดกินพริกกินดีมากหอมมากหอมมากหอมจริงหอมจริงรอบนี้หอมจริงถ้าแกะที่สี่แยกบางนาก็จะหอมยาวไปถึงสำโรงเลยกลิ่นนี้ หอมมาก กัดคำแรกมันกินตะไคร้เลยตะไคร้มะกรูดตะไคร้มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอชัยโยโห พามไม่ใช่และนี่คือน้ำพริกนรกสมุนไพรที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยที่สำคัญครับแถมให้อีก3 product นี้สำหรับคนที่อยากกินน้ำพริกแต่ทานเจน้ำพริกตาแดงเจน้ำพริกเผาเจ น้ำพริกนรกเจแล้วก็มีให้คุณผู้ชมได้กินด้วยนะครับ3รสชาติของเจเจเราก็มีขายสุดท้ายนี่ครับคุณผู้ชมสามารถหาซื้อน้ำพริกรสชาติใหม่และรสชาติดั้งเดิมได้เลยตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลยนะบอกก่อนเลยใช่ว่าทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทุกอย่างมีหมดคุณจะแวะจอดรถที่ปั๊มขึ้นเหนือล่องใต้มีหมดและที่สำคัญครับใครที่ยังไม่อยากออกจากบ้านหรือว่ายังกลัวอยู่ในช่วงโควิดยุค New Normal อย่างนี้ คุณสามารถ add ไลน์หาเราได้เลยนะ สามารถสั่งซื้อเรามีน้ำพริกครบทุกรสชาติทุกประเภททุกขนาดมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวเชียวครับสำหรับ EP หน้าครับผมจะมารีวิวน้ำพริกรสชาติอะไรบ้างอย่าลืมติดตามกันนะครับที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับน้ำพริกรุ่งเจริญอร่อยแซ่บง่ายได้ทุกมื้อ
อร่อยแซ่บง่ายได้ทุกมือ น้ำพริกรุ่งเจริญ